ไปเล่นบอลไปเล่นบอลไปลูกไปนิ่ง โอ้โอ้โอ้ยไปเดียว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 มาไปเดียวมาออกกันไปเดียวไปเดียว มิ่ง โอ้ย เอาเอาเอาคักๆเบิ้ง โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศของมิ่ง หุ่น แลนเตะบอล <laughs> เอาแลนลูกแลน เออเอาเตะบอลเตะบอล เอ้าโอ้โห โอ้ยโอ้โอ้สิไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะสิลัดท่านบ่เนาะ มิ่ง สิไปใช้ลูกสิไปใช้ โอ้ย โอ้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  จักเสียงหยังต่อเสียงหยังโอ้ย อืม โอ้ยหนอของดีเจ้าของดีแม่เจ้าเบิ่งแน่ คุณ เอาเอา นั่นนั่นนั่นมามิ่งมิ่งมิ่ง มาลูกมามามิ่ง มิ่งมาเด้อมิ่งมิ่งมิ่งไปใส่นั่น มามามา ยัดเข้าป่าเด้อลูกมามามิ่ง มิ่งเอ้ย ไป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 หางดี ไปลูกไป เร็วเร็วเร็วไป ไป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  เออ ใส่ก็ง่ายๆในแม่เนาะโอ้ย เออ บอกง่ายๆลูกบอกง่ายๆ โอ้ย อืม เอา ปวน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  แน่แน่แน่เอาเอาเอา โอ้โห มีหอดของดีมิ่ง ป้าดเพิ่นตั้งท่า ตั้งท่าบักย่างดีวะ ไปใช้นั่น บ่ไปบ่ไปบ่ไป มิ่งโอ้ย อืม ตายตายตายบ่ไปบ่ไปลูกบ่ไป โอ้ เออ โอ้ย ถ้าแสงกับบ่มาทางนี้ก็ลัดบ่ได้ย่านเพิ่นแล่นใส่ ทางไงเพิ่น ฮะฮะฮะ เน่เน่ อันนี้เน่เน่โอ้โห โอ้ย โอ้เอาแล่นไปอย่างนั้น หัวสักกระเทียมกินเลย ไปแล้ว เศร้าไปละทางคุณ ฮะฮะ ไปใส่ มาเด้อมาเด้อ มามาผูกให้พ่อผูกเร็ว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  เร็ว แน่เจ้าเห็นบ่ของดีเพิ่นนั่นเหยียบมุนหมดแล้วนั่น โอ้ยผมขั้นครับผมขั้นอยู่ อืม เอาเออถูถูถูแห้งๆ หนังเจ้าสิได้แตกเป็นเนื้อนุ่มเป็นหนังนุ่มเด้ สิแตกตาบักใจ <laughs> เห็นบ่ พี่หยังเกาะ บุญชู โอ้หนังเพิ่นแตกเป็นตาตา ตาปักใหญ่เลย เออ หูพึ่งแล้วสิไปใส่บันนี้จ้อง พี่ดิวเอ้ยได้ยินเสียงบอลไปแล้วพี่ดิว นั่นนั่นนั่น เอาเอา โอ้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  เอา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 ไปแล้วพี่ดิวไปแล้ว มาพี่ดิวเตะบอลพี่บอล มามามามิ่งมามาเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้วหุ่นเออแลนแลนแลนหุ่นบอลแลนไปแล้วมิ่ง พี่ มิ่งมิ่งเอาออกลูกเอาออกสิกิน ไปไปลูกไป โอ้ยจะตายแล้วไม่ยังลูกลูก นั่นไล่ไกลอีกแล้วโอ้ย ไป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 หุ่น ไปหุ่นไป ไป ไปเล่นบอลไปเล่นบอลไปลูกไปมิ่ง โอ้โอ้โอ้ยพี่เดียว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 มาพี่เดียวมาออกกันพี่เดียวพี่เดียว เก็บออกไปดูดูหุ่นหลังบ้านไปทางหุ่น ไปที่ทาง มิ่งมิ่ง มิ่ง โอ้ย พุ่นพี่เดียวพุ่นพุ่นทางหลังพุ่น ข้างหน้าตากผ้าพุ่น เอา รองเท้าอีพ่อไปอีกแล้ว เอาเอาเอาคักๆเบิ่ง อุ้ย ไปไปไปผุ่นไป หืมหืม ไปลูกไป มิ่ง มิ่งไปไปไป เร็วเร็วเร็ว แน่ แน่แน่ ไปลูกไป มิ่งพอแล้ว เข้าทันแล้วไปไป ไปไปไป ไปลูกไปไป ไป มิ่งไป ไป ไปเร็วเร็ว ไป อืมอืม พี่ดิว พี่ดิว โอ้ย โอ้ย แน่ โอ้ย โอ้ยอือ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  อืออืออือ อือ ไปไปไป ไป ไปเตะบอลไป ไปไป โอ้ย เอาตายให้บอกให้กลับขึ้นก็บ่กลับ สิมาถูแลนมาถูซื่อๆนี่นะ โอ้ย เอาเอาเอาลองเบิ่ง เอาถูแห้งๆแน่แน่ แล้วไปแล้วไปละเด้อ ไปแล้วดิว มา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 เร็วเร็ว เร็ว ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ